สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับคอนเทนต์ B Cap กันต่อนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมก็จะได้ในส่วนของบอสลับ นั่นก็คือ Cho'Gath ที่ได้ไอเทม artifact ที่มีชื่อว่า innervating locket นั่นเองครับทุกคนบอกเลยว่าถ้าได้ไอเทมนี้นะครับ Cho'Gath นี่จะเป็นบอสเลยครับทุกคนแม่งแทบไม่มีวันตายเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมเล่นยังไงนั่นเอง มาดูกันที่ augment แรกเลยนะครับ ต้องบอกว่าเราต้องหาในส่วนของ augment ที่มันเพิ่ม artifact ได้ artifact นะผมก็เลยเลือก roll ซ้ายทิ้งก่อนนะครับ อันนี้ตอนแรกจะไม่เล่น Exotech และอันนี้ roll ได้ Anima เว้ยทุกคน ซึ่งบอร์ดเราเนี่ยก็ไม่ได้อยากเล่นนะ อย่างที่บอกครับต้องหา Artifact ก็เลย roll หมดเลย แล้วก็ได้ขวานะครับก็คือ Portable Force นะครับ เลือก Artifact 1 ชิ้นจาก 4 ชิ้นนั่นเองครับ ต้องบอกว่าเซตนี้เนี่ย Artifact มีอะไรให้เล่นเยอะมากนะ คอมลงคอมลับนี่ก็มาจาก Artifact ทางนั้นนะครับ และนี้ก็ได้ไอเทมที่ผมบอกเลยนะ ผมเลยหยิบเลยนะครับ ซึ่งไอเทมนี้เนี่ยมันจะให้เลือด 150 แล้วก็ mana 15 นะครับ แล้วก็ผู้สวมใส่เนี่ยจะได้รับ mana นะครับ 2%จากการโดนโจมตีนั่นเองครับทุกคน เท่ากับว่าเราจะใช้ skill ได้บ่อยมากยิ่งขึ้นนะ แถมยังแบบว่าถ้าการไล่ skill แต่ละครั้งเนี่ยจะได้รับการฟื้นฟู 20%ของพลังชีวิตสูงสุดในช่วงระยะเวลา 3 วินาทีด้วยนั่นเองครับ เท่ากับว่า โอ้อึดแน่นอนนะ Cho'Gath นะครับ บอกเลยว่ามันๆตึงๆเลยนะครับ ตรงนี้บอร์ดผมอัพมาค่อนข้างโอเคและก็ชนะไปครับ ไอเทมเนี่ยแนะนำเป็น Gargoyle Warmog นะครับ จะเก่งมาก มาดูกันที่2-6เลยนะครับ ผมจะเล่นเป็น Bruiser เยอะๆนะเล่นเป็น6 Bruiser เลยนะครับ เพราะว่ายิ่งเลือดเราเยอะเราก็จะได้ฮิวแรงใช่ไหมทุกคน แล้วตรงนี้เนี่ยผมยังมี4 win streak อยู่นะครับ เล่นเป็น4 Bruiser ได้เลยก็คือบวกเลือด 45% เท่ากับว่าเราจะฮิวแบบเยอะมากๆนะ เพราะว่ามันฮิว 20% ของพลังชีวิตสูงสุดเนาะครับตรงนี้ก็กำลังคิดอยู่ว่าเฮ้ยเรา nerf board เลยดีไหมหรือเล่น4 Bruiser ไปเลยดีครับแต่ว่าเล่นอันนี้ไปแล้วกันนะครับผมคิดว่าน่าจะไหวนะครับผมแล้วตรงนี้นะครับมาเจอ Twisted Fate ครับผมไอเทมเขาแบบตึงจัดๆเลยนะ ผมอยากได้ Rapid Fire ไว้ทุกคนเพราะว่า Kog'Maw เรามัน2ดาวมันเท่ากับว่ามันจะได้แบบ stack ได้ด้วยอะเราไม่มีไอเทมที่มัน stack นะครับ ยิ่งยื้อเราจะได้แบบมีโอกาสชนะอีกฝ่ายได้ค่อนข้างง่ายเนาะครับตรงนี้ก็คิดถูกครับ เนี่ยดูดิเขายังตีเราไม่ตายเลยตรงนี้ก็ชนะไปครับ เก็บ Bruiser ไว้ด้วยนะครับทุกคนกลับมาล่อมอนนะครับ ซื้อด็อกเตอร์มุนโดเก็บไว้ก่อนรอ 2 ดาวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่ามอนเนี่ยจะ drop อะไรให้เรานะครับ ตรงนี้ผมทำกากอยไปแล้วเนาะแล้วก็เหลือเป็น belt อยากได้ Warmog ไม่ก็รีเดมไปเลยฮิวแบบบึ้มบั้มบึ้มบั้มแต่ Warmog เนี่ยมันจะดีมากนะครับ ตรงนี้ก็อยากได้ไอเทม damage บ้างนะครับ เพราะว่าเนี่ยแทงเราอ่ะมันโอเคแล้วนะครับ ขาด damage นะครับ คุณซูอะไรเงี้ยจะดีมากนะ โอ้โห แต่ไอเทมออกมาทุกคนมันเป็นแท้งแบบจ๋าๆเลยทุกคน ออกกากอยออกอะไรอย่างนี้แล้วหรือ แล้วก็หมัดกับล็อตนะครับตรงนี้ โอเค ตรงนี้ผมกดเวลเลยนะครับ เพื่อที่จะได้ลงและปิดไฟเพิ่มได้ แล้วก็เล่นเป็น4 Bruiser แล้วนะครับ ไอเทมตรงนี้ผมคัดอะไรไม่ได้เว้ยคนไม่รู้จะคัดอะไรดีอ่ะนะครับ ไม่ก็แบบดีคอไปเลยนะครับ โอเคครับ มาดูกันที่ augment อันที่2นะครับ เป็น augment เงินนะ เดี๋ยวเรา roll หาอันดีๆนะครับ ก็ roll ซ้าย roll กลางทิ้งนะครับ แล้วก็ roll ขวาทิ้งนะครับ หยิบอะไรดีวะทุกคน ไอ backup ก็หยิบได้อยู่นะ โอเค แล้วกากัสมานะ ถ้ากากัส2นี่คือน่าจะย้ายของแหละนะครับ หยิบ backup มาเท่ากับว่าแถวหลังของเราเนี่ยจะได้รับความโจมตีเพิ่มขึ้น 12% เนอะหากมี 4 ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวเราวางมาแถวหลังเลยนะครับทุกคน ตรงนี้ก็หวังว่าจะชนะต่อเนื่องได้นะ เพราะว่ามันไม่มี slam item ไม่ได้อะผมไม่อยากได้ item tank อีกแล้วนะ และรอบนี้นะครับมาเจอคนเล่น โอ้โห Anima Squad ครับ เวล6 roll แล้วด้วยนะ เหลือเงินศูนย์เลยนะครับ บอร์ดเขาค่อนข้างอัปเกรดมากๆนะครับ มีทั้งคุณซูแล้วก็มีทั้งอาร์คแองอันนี้ผมไม่น่าจะไหวนะทุกคน ไอ นี่มันตีนี่ด้วยทุกคน ทะลุ true damage ด้วยนะครับ ดูดิ โอ้โห ผมฆ่าใครไม่ได้เลยทุกคนแพ้ไปครับ โอ้ มัน slam item ไม่ได้ด้วยนะครับทุกคน โอเคครับ กลับมารอบของเรากากัส2ดาวแล้วนั่นเองนะ ผมน่าจะ ไม่ย้ายของเลยดีหรือเปล่านะ เพราะว่ากากัสมัน2ดาวแล้วก็รอเปลี่ยนให้ Cho'Gath ก็ได้ ตรงนี้ย้ายของเลยนะครับ บอกเลยว่ากากัสตัวนี้คือตายยากแน่นอนนะ มาดูของในวงกันนิดนึงนะครับ ผมอยากได้ของไม่ damage ก็ของ วอลมอกอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวดูว่าจะหยิบอะไรดีนะ ผมว่าผมหยิบเป็นธนูตัวแพงดีกว่าเนาะ แล้วก็เนี่ยมันจะได้คัด item ได้กุนซงกุนซูก็ยังได้อยู่ถูกปะอ่ะกากัสออกอีกแล้วนะ แล้วก็ไอ้นี่ออกนะครับมอเดอร์ไคเซอร์ ยังเล่นเป็น4บุยไปก่อนได้นะครับ ตรงนี้ผมทำกุนซูไปเลยนะครับ จะได้มี item scaling นั่นเอง ผมแพ้ไปเนอะเมื่อกี้ก็แพ้2ครับ โอเค แล้วตรงนี้มอเดอร์ไคเซอร์มาอีกแล้วนะ ก่อนเข้ารอบมอนผมชนะไปเมื่อกี้เนาะนะครับ จริงๆมันควรชนะต่อแหละนะครับ เพราะว่าโอ้โหดูดิ ตรงนี้ผมทำกากอยแล้วด้วยทำดีคอแล้วด้วยบอกเลยว่าตึงๆนะ ตอนแรกอ่ะผมจะไม่ทำกากอยกับดีคอไว้แต่ว่าคนมันเล่นแบบเวก้า TF เยอะอะไรเงี้ย ผมคิดว่าดีคอนี่น่าจะแบบบ้าจัดนะครับ เพราะว่าจะได้คัดไอเทมไปได้ด้วยนะ อย่างทำซันไฟแบบเนี้ยก็จะมีประโยชน์มากๆนะครับ พยายามแบบ ผู้เล่นใหม่ครับ ชอบแบบรอ best in slot ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าเราควรทำไอเทมอะไรได้ทำไปก่อนไปเลยนะครับ มันจะได้แบบ save เลือดได้นะครับ ตรงนี้เจอเวก้านะบอกเลยว่าเวก้าติดเราเป็นปีแน่นอนนะ โดนแบบ ไอเทมนี้นะบอกเลยว่าบ้าจัดนะครับ ดูเลือดไม่ลดอ่ะ ปรับฮิวแล้วฮิวกลับมาใช้ skill แล้วฮิวทั้งไอ้นี่แล้วก็ฮิวทั้ง skill heal ทั้งดีคอ เอาวะ ดีคอนี่ก็ฮิวนะเผื่อคนไม่รู้นะครับนี่ ฮิว 2.5% ของพลังชีวิตสูงสุดนะครับ2วิ ตรงนี้ก็ชนะไปครับมี win streak เข้ามีอีคอนบ้างนะครับอลิสตาแพรนะครับเก็บไปก่อน ค่อยๆกดเวลไป7เลยนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเล่นฟ้านะครับตรงนี้ก็ลงอะไรไปก่อนก็ได้ครับรอเล่นเป็น6 Bruiser ขอแค่ Cho'Gath 1ตัวบอกเลยว่าบ้าจัดนะตรงนี้เนี่ยไอเทมผมอยากได้ในส่วนของ damage นะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือถ้าอยากได้เนี่ยก็คือ Redemption นะครับแล้วก็วางแบบ ให้มันฮิวให้ได้อะบอกเลยว่ามีทั้งกากอยมีทั้งหัวใจสีชมพูดีคอรีเดมบอกเลยว่าฮิวแบบไม่ตายแน่นอน ครับแต่ตานี้เนี่ยโอ้โหมันออกไอเทมแบบแทบจะไอเทมแทงแบบ โคตรเยอะนะทุกคน ไม่รู้ออกอะไรขนาดนั้นโอเค ตรงนี้ไข่ออกมาผมน่าจะเลือก13รอบเลยนะครับเพราะว่าจะได้ของดีๆนะครับแล้วบอกเลยว่าเดี๋ยวผมได้ Cho'Gath เนี่ยน่าจะตึงจัดตรงนี้ผมทำ IE ไปเลยนะกำลังคิดอยู่ว่าจะไปเล่นอะไรอาจจะไปเล่นเป็นอาเฟริออสได้นะครับเพราะว่ามีอาริสตานะครับตรงนี้ทำรัดวิไปเลยก็ได้แต่ถ้าแบบอู้ high roll มากๆอาจจะไปเล่นเออร์กอดเลยนะครับเดี๋ยวดูกันว่าเราจะได้เล่นอะไรนะเก็บไข่13มานะครับบอกเลยว่าถ้า cast นี่คือจุกๆแน่นอนนะ โอเคครับรอบนี้มาเจอในส่วนของ ออฟฟอร์สนะทุกคนมีแอนนี่แล้วด้วยนะผมคิดว่าเขาน่าจะติดผมเป็นปีอะเอาดิ ฮิวแบบไม่หยุด เล่นไม่ลดเลยทุกคน <laughs> ดูมันฮิวดิน่าเกลียดจัด บอสอะเดี๋ยวกลายเป็นบอสเลยรอ Cho'Gath ก่อนเจอกัน เนี่ยแล้วเราเป็นกุนซูเว้ยเนี่ยมันคุ้มนะครับ โอเคครับตรงนี้ก็ไหวชิวครับยังไม่ตายเลยแท้งเราชนะไป
They shall not ignore us so.
มาดูกันที่อาเมนอันที่3นะครับมีบิ๊กเฟนด้วยนะครับแล้วเราเล่นเป็น Bruiser ผมว่าค่อนข้างโอเคนะบิ๊กเฟนนะครับมันจะแบบว่า ลดความเสียหาย 10% นะครับถ้าเราวางตัวติดตัวที่เลือด 1,750 นะครับตรงนี้ผม fast เลยนะครับ fast 8แล้วก็ได้ในส่วนของไอ้นี่แล้วด้วยนะ Cho'Gath นะครับบอกเลยว่าบ้าจัดตรงนี้ผม roll หาอัปเกรดบอร์ดกันหน่อยนะครับ
Fate bless you today.
โอเค ดูเอา Cho'Gath แพ้นะอยาก roll ให้ Cho'Gath 2เลยว่ะทุกคนดูซิมันจะมาไหม ถ้าเราเปลี่ยนเนี่ยเราเปลี่ยนเป็นเซริได้นะครับ ตรงนี้ผมถอดของเลยนะครับ บอกเลยว่าอสูรกายผมออกอาละวาดแล้วนะครับ เพราะว่า Cho'Gath เนี่ยมันจะปล่อยคลื่นเสียงรบกวนไปเป็นรูปกวนสร้างความเสียหายเวทนะครับ แล้วก็ได้รับพลังชีวิตสูงสุด ขนาดตัวใหญ่ขึ้นรวมถึงเพิ่มขนาด ของคลื่นเสียงครั้งถัดไปด้วยนะครับ ก็คือมันจะสเกลเลือดเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆอ่ะมันก็ combo กับ item นี้ไปเลยนะ เดี๋ยวดูอ่ะจะดูเลือดนะ ตอนนี้ 2,400 นะครับ เราเล่นเป็น 6 บุยแล้วด้วยนะ อ่ะ เป็น 3,100 นะครับ เดี๋ยวรอมันใช้ skill mana มันเยอะไง มันต้องโดนตีครับ เนี่ย 3,700 ครับ แล้วตอนนี้ดีคอก็ฮิวด้วย อ่ะ 4,300 ครับ มาดิ <laughs> เอ้ย เอาดิ 4,900 ครับ ยังไม่ตายครับผม ฮิวรัวๆฮิวต่อ นี่ 5,500 ครับเป็นไง นี่มันบอสลับ ที่ไม่มีวันตาย มันไม่ใช่ unit แล้ว ไม่ใช่ตัวละครในเกมแล้วมันกลายเป็นบอสไปแล้วนะครับ ถ้าเราได้บิวนี้นะ ตรงนี้ผมคิดว่า เฮ้ย ผมเปลี่ยนเลยดีหรือเปล่านะ หรือจะเลี้ยงบูมบอทไว้ก่อน เพราะว่ามันก็ได้ความเสียหาย 150% จากการทำความเสียหายครบ 400 ก็ไม่แย่ป่ะ แล้วก็ผมน่าจะ fast ไปเล่นเออร์กอดเลยอยากเล่นนะครับ ก็ขายเซรีไปแล้วกันนะครับ ตรงนี้เนาะ แล้วตรงนี้ผม roll นิดนึงนะครับ ก็อลิสตาอัพเป็น 2 ดาวนะ อยาก Cho'Gath 2อ่ะ มันจะได้การันตี fast nine ได้นะครับ แต่ตรงนี้ไม่มีก็ไม่เป็นไร carry ของผมอ่ะ ในตอนนี้ผมคิดว่าแม่งมีตัวเดียวเลยคือ Cho'Gath นะครับ โดนตีตีมาตีมา ดูเลือดกันดีกว่า มองเลือดเพลินๆฮิวเพลินๆอ่ะ 3,700 นะครับ บอกเลยต้องมีแบบโดนตีอ่ะ กากอยนี่คุ้มจัด อีกชิ้นหนึ่งเอาวอลหมอกก็ได้นะ มันจะได้แบบบวกเลือดแบบบึ้มบั้มไปเลยนะครับ แต่ดีคอก็ไม่แย่ครับ ห้องมันเล่นเป็น ในส่วนของคอมเวทอ่ะดีคอมันก็ฮิวแล้วก็ต้านทานเวทให้ครับ ชนะไปตรงนี้ คือใครฆ่า Cho'Gath ผมไม่ได้ครับ ไม่มี damage AOE บอกเลยว่าโดนผมเต็มบอร์ดนะ โอเคแล้วตรงนี้นะครับ มีในส่วนของไอ้นี่ด้วยนะคูบุโกะนะครับคูบุโกะเป็น Bruiser ด้วยแล้วก็ดีมากนะครับ ถ้าได้จะแจ่มจัดเลย ไอเทมตรงนี้เนี่ยผมน่าจะทำเป็น redem ไปเลยนะครับ ถ้าได้นะ ถ้าไม่ได้ก็เฮ้ยเอาคูบุโกะก็ได้นะครับ ดูซิเอาอะไร โอเคคูบุโกะโดนตัดนะ ผมน่าจะเอาเป็น redemption นะ อย่างที่ผมบอกไปครับ โอเคครับ กลับมารอบของเรา Cho'Gath ออก 2 ตัวนะ Cho'Gath อัพแล้วนั่นเอง เก็บ Cho'Gath ไว้ก่อนนะครับ ผมอยากทำ3ดาวด้วยนะ บอกเลยว่าตรงนี้ผมตึงๆแน่นอนนะ บอร์ดผมแบบบ้าจัดนะครับ แล้วก็ผม position เอา Big Friend นะครับ นี่ Big Friend นะ จะได้ลดความเสียหายน้อยลงอีก 10% นะครับ แล้วก็วาง แต่ผมน่าจะลืม position backup แหละนะครับ มันต้องวางอย่างน้อย 4 ตัวนะครับ เดี๋ยวค่อย position ใหม่ คือมัน position ยากเลยเพราะผมหยิบทั้ง backup แล้วก็ Big Friend มา ไม่เป็นไร แล้วรอบนี้นะครับ มาเจอคนเล่นเลนกาซึ่งบอกเลยนะครับว่า comp เดียวที่จะชนะเราง่ายๆเนี่ยก็คือ comp เลนกาเพราะว่ามันกระโดดมันล้วงเราได้ นะครับ แบบ backline อะเนอะแต่ว่า Cho'Gath ผมก็ ถ้าแบบสเกลนานๆตัวมันก็ใหญ่ก็น่าจะแพ้คู่ครับ มีโอกาสแพ้คู่นะครับ เอาวะเนี่ย แล้วฮิวเนี่ยโดนล้วงหายหมดแล้วเหลือแต่แท้ง เลือดไป 8,600 แล้วทุกคนเป็นไง มาแล้วอสุรกายผมว้าว้านี่ 9,600 เป็นไงตัวเบลเลอร์ด้วย ตรงนี้ก็ชนะไปครับ กลับมารอบของเราครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เก็บเงินขึ้น 9 ไปเล่นเออร์กอดดีกว่านะครับ ถ้าชนะตรงนี้ได้อีกจะแจ่มมากนะครับ เพราะว่าเราชนะยาวๆมาเลยหลังจากที่เราได้ Cho'Gath แล้วอ่ะก็ไม่แพ้ใครเลยนะครับ รอบนี้มาเจอคน โอ้โห เล่นอะไรเนี่ย ออกฟอร์ใช่ไหมทุกคน ดูซิผมเขาจะตีผมตายหรือเปล่านะ ยืนเป็นปีอ่ะดิดูเลือดกันเพลินๆนะครับ ตัวใหญ่เรื่อยๆ จริงๆออกอาร์คแองก็น่าสนใจนะอีกชิ้นหนึ่งอ่ะ แต่ตรงนี้ผมคิดว่ามันโอเคแล้วนะครับ มันคืออสูรกายบอสลับ ดูเลือด 9,600 แล้วทุกคนจะหมื่นแล้ว มาดิ หมื่นแล้วครับ มาครับ โอ้โห ดูดิ ชนะไปครับ
Shall not ignore us so easily.
โอ้โหเขาตายเลยนะ มี7 win streak นะครับ ขายทำ econ ได้นะ Cho'Gath นะครับ แต่ว่าเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามอน drop อะไรให้เราอยากได้ damage อีกนะ แต่ตรงนี้เนี่ยของแทงก็อีกชิ้นหนึ่งก็ได้นะครับ ก็จะได้สแลมไปให้มันจบๆอะซิว่ามี damage ให้เราหรือเปล่า
Innocent cry.
เนี่ยเห็นป่ะทุกคนมันดูมันออก item ดิ ออกแต่ของ build tank นะครับโอเคผมซื้อเวกกันเหนียวนะ แล้วก็ค่อยๆกดเวลไปนะครับ เปิดของหยิบอะไรดี มีทุกอย่างหมดแล้วนะ หยิบ Bumble หรือเปล่าครับ โอเค ผมทำ Bumble ไปเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอเออร์กอดมันเป็นตัวฟาร์ม item ให้เราได้ด้วยนะครับ เล่นแบบนี้ไปก่อนแล้วกัน แต่ลืมไอ้นี่อีกแล้ว ลืม backup นะทุกคน ผมหิว Big Friend มากกว่าดิ มันเลยแบบ position ยากนะครับ อ่ะ รอบนี้นะครับ มาเจอคนเล่นเวก้าครับ ดูซิเขาตีเราตายหรือเปล่านะ เรามีดีคอด้วยนะครับ จริงๆอะ position ได้ดีกว่านี้เว้ยคือเอาลงมานะ แล้วก็ value Big Friend แค่ 2 ตัวหน้าพอนะครับ ลืม เนี่ย โอเค ดูดิ ชนะไปครับ ยังไม่ตายเลยนะ ชิวจัด โอเคครับ ตรงนี้ก็ค่อยๆกดเลเวลไปนะครับกำลังคิดอยู่ว่าเปลี่ยนเป็นเวกเลยดีหรือเปล่านะ เพราะว่า late game อ่ะเราจะใช้เป็นเออร์กอดคู่เวกนะครับ ได้ดีวินิคอร์ก็ได้ในส่วนของ Executioner ด้วยนะครับ ก็เลยเก็บเวกไว้เลยนะ และรอบนี้นะครับ มาเจอนี่อารินก้าทุกคนเอาวะ เขายังไม่ฮิตนะทุกคน แต่เขาโลหมดแล้วนะ ตีผมไหวหรือเปล่า แต่ถ้าเจอแบบบอร์ด late game นะครับ อย่างดีคอแล้วมาเจอบอร์ดเนี่ยต้องเปลี่ยนบิวนะดีคอก็ เอาไปไว้ตรงอื่นแทนนะครับ แต่ตรงนี้ผม ใส่ไปก่อนไง เรื่องผมเท่าไหร่ครับ 7,000 8,000 แล้วครับ มาดิ อสุรกายครับตัวเดียวเท่านั้นของโลก ยังไม่แพ้ใครเลยนะ ชนะเรื่อยๆเลยครับ ป้าจัด โอเคครับ ตรงนี้ คิดอยู่ว่ากดเวลไปเลยดีหรือเปล่า ค่อยๆกดเวลแล้วนะ ตรงนี้ กดเวลอีกทีหนึ่ง55ก็ได้นะครับ ตรงนี้ แต่รอบนี้นะครับ มาเจอคนเล่นเวก้าครับผม เดี๋ยวซิผมไหวหรือเปล่า โอ้โดนคุมโกซีซีด้วยนะ โอ้ skill เหลือเท่าไหร่ 6,000 แล้วครับ 7,000 ครับ ฮิวเรื่อยๆฮิวเรื่อยๆ 8,000 ครับ โอ้โห เอาว่ะ ชนะไปครับ ใครไหวอะเหลือ4คนสุดท้ายแล้วครับ มันผมเล่นอยู่คนเดียว <laughs> โอเค มีในส่วนของเออร์กอดด้วยนะครับ ตรงนี้นะอยากได้เออร์กอดมากๆนะครับ ถ้าได้นี่จะแจ่มจัดเลยบอกเลยนะครับ เพราะว่าผมรอย้ายของอยู่แล้วอะแล้วก็ในส่วนของลาบาดอนตรงนั้นนะครับ จะได้คัด ให้ เวกก็ได้นะครับ โอเค และได้ด้วยนะหยิบเลยนะครับโหแล้วมีกาเลนด้วยนะ ผมน่าจะเล่นกาเลนด้วยนะครับ ตรงนี้ เป็นสล็อตที่คอยแบบสร้าง mod นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันสามารถเล่นในส่วนของ4บูมบอร์ดได้ด้วยนะคะ แต่ว่าผมคิดว่าเอ้ยแม่งไม่น่าใช้ นะครับ ผมเก็บถอดของไอ้นี่ก่อนเผื่อ ได้ในส่วนของตาบูมบอร์ดเผื่อทำ6นะครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยนบิวเลยนะครับ ใส่เทมนี้ไปได้เลยนะครับ แล้วก็ก่อนเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับ มันถ้ามันได้ดึงตัวแล้วก็ปั่นร่างของศัตรูเนี่ย มันจะ ได้เทมด้วยนะครับก่อนนี้ก็ถือว่าเก่ง โอเคแล้วเจอนะครับเลนก้าฮิตแล้วนะ ผมคิดว่าผมอาจจะโดนล้วงแน่นอนถูกปะ ไหวหรือเปล่าเนี่ย และบิวผมยังเป็นบิวนี่อยู่นะทุกคน บิวกันเวทอยู่ครับ เจอ AD จ๋าๆนะตรงนี้ ไหวหรือเปล่า ฮิวครับและฮิว เอาอะตัวใหญ่และ9,600ครับ เลือด10,000แล้วครับ มาดิอสุรกายเรามาแล้ว ตี เลือด11,500ตี อสุรกาย 13,000ตี โอ้ยแต่ไม่มี damage ตี ตีโอ้โหชนะด้วยทุกคนเป็นไงบ้าจัด เลือด15,000นะครับมาดิ เลเวล9แล้วด้วยนะตรงนี้มีการเรนเนาะผมรอสร้าง mod นะครับเก็บ Cho'Gath ไว้เพื่อทำ3ดาวนะทุกคน ตรงนี้ผมคิดว่าผมจะ roll เลยดีไหมหรือผมจะ fast ดีนะครับค่อยๆ slow roll ไปแล้วกันทำ Cho'Gath 3นะครับตรงนี้ได้วอร์มอกแล้วด้วยนะเมื่อกี้มัน ได้ item อีกฝ่ายมานะฆ่าได้นะครับเนี่ยเห็นไหมผมเปลี่ยนบิวเลยนะครับ เอาอะ ก่อนนี่คือเนี่ย value อยู่ตรงนี้แหละครับ เปลี่ยนบิวเลยนะเป็นบิวที่แท้จริงนะครับ ไหวหรือเปล่า คนนี้เล่นเป็น Anima Reroll นะทุกคน recall ผมใส่ให้กาเลนเลยผมรอกาเลนเป็นไอ้นี่นะเขาเรียกอะไรอะ กาเลนเป็น Bruiser นะครับแต่ถ้าได้แบบอันอื่นก็ค่อยคิดว่า Cho'Gath ใส่อะไรนะ เอาว่าอึดแล้ว Warmog อะครับมันบวกเลือด600แล้วก็ได้รับพลังชีวิตอีก 12% ใช่ไหมมันก็ combo กับ Bruiser อยู่แล้วครับ โอ้ชนะไปครับเนี่ย เลือด 12,000 อะ โอเคแล้ว mod มามี Bruiser ด้วยนะทุกคนแต่กำลังคิดอยู่ว่าเอ้ย หรือเราหยิบอันอื่นดีวะ แบบ หยิบ Urgot แล้วก็ตีทรงแบบ damage จ๋าๆเลย ดีวีนีคอปก็อาจจะ เอาเป็น Executioner แล้วกันนะครับโอ้ดาเรียน up ด้วยนะ ผมอยากเล่น ครีอีกครับ เนี่ยเดี๋ยวมันได้ครีอีกเห็นไหม เท่ากับว่า อันนี้เป็นบอสแล้วนะครับทั้งอึดทั้ง damage นะครับที่เป็น Executioner เนาะจริงๆอ่ะเมื่อกี้หยิบเป็น Bruiser แล้วก็ใส่ให้ Urgot หรือกาเรนก็ได้นะครับก็ได้อยู่ โอเคตรงนี้ Wake Up 2 ดาวนะครับผมน่าจะ roll หรือ up เวลดีวะเนี่ย อ่ะตัดสินใจ roll แล้วกันนะเผื่อทำ Cho'Gath 3นะครับแล้วก็ มี Urgot แล้วมีแซกแล้วด้วยนะโอเคมุนโด up เว้ยแม่งมา up อะไรตอนนี้วะเนี่ย roll ซิ roll ซิ จะได้ Urgot ทู แล้ว Cho'Gath ไม่ออกเลยครับ โอ้โหแห้งเลยครับตรงนี้เปิดของหยิบอะไรดีนะครับผมน่าจะหยิบเป็น Statikk Shiv นะครับเพราะว่า Cho'Gath มันสร้างความเสียหายเป็นเวทถูกปะ เนี่ย ก็มีในส่วนของอะไรอะเฉดนะครับเจาะเวทมันจะได้แบบดีนะ เอาวะก่อนผมยืนได้มาเนี่ย มันจะยืนไม่ไหวเลยว่ะคนนี้ เฮ้ย เหลือแต่ปีศาจ โดนลุมโดนสี่ตัวลุม โอ้ยเหมือนไม่ไหวโดนลุมทุกคนอ่ะ อยู่หน่อย ปึ้ง ตีไม่เข้าเลยว่ะเลือด 15,000แล้วโอ้แต่เหมือนแบบ ปึ้งโอ้ยโดนอักแองด้วยโอ้ไม่ไหวครับแพ้ไปโอเคครับกลับมารอบของเราไข่ฟักแล้วด้วยนะตรงนี้ผมโลครับโอเค Cho'Gath ออกนะครับ ผมจะทำเป็น Cho'Gath 3 ดาวโอเคแล้วก็เก็บไข่ครับดู Anima Visage ทุกคนบอกเลยว่าบ้าจัดนะได้ในส่วนของ artifact 2 ชิ้นนะ ใครไหวอะ และ Anima นี่คือ Visage บวกเลือด400นะแล้วก็ฮิวอีกนะครับ 3.5 ครับ บอกเลยว่าบ้าจัดแล้วตรงนี้หยิบอะไรดี ไม่มี Seeker ก็ได้อยู่นะทุกคน Cho'Gath มันจะได้แบบอึดไปอีกนะครับแต่ว่า ผมคิดว่าผมเอากากอยดีกว่านะครับผมหยิบเป็นไอ้นี่แล้วกันวิดเอ็นนะครับ วอร์มอก บวกเลือด400เอ้ย600ถูกปะแต่อันนั้นบวก400แต่ได้ฮิวอีกนะครับ แล้วก็ได้ต้านทานเวทด้วยได้เกาะด้วยครับได้อยู่ เลือดไม่ลดอะเลือดลดไม่เป็นอะ โอ้โห ชนะไปครับ แล้วทุกคนมันต้องมาลุม Cho'Gath แล้วไงที่ใส่กากอยแล้วก็มานาเด้งแบบรัวๆบ้าจัด โอเคกลับมารอบของเราครับโลต่อคูโบโกออกนะครับตรงนี้เปลี่ยนแทนดร.มุนโดได้เลย Cho'Gath ออกอีกแล้วครับ อาโลกาเลน2ครับโอเคคูบุโกะ2ครับโลหน่อย กอด2ครับ Cho'Gath อีก2ตัวครับอยากทำบอส map มากกว่านี้นะ ไม่มีเลยทุกคนโอ้โหนิดเดียวเองครับแล้วคนนี้เล่นเป็นอะไรแอนิมานะครับแอนิมารีโลแล้วใครไหวกับบอส map เราอะ น่าจะ fight สุดท้ายแล้วหรือเปล่าครับตรงนี้ มาดูกันครับ Cho'Gath แบบเลือดบึ้มบั้มแน่นอน ตายเป็นหรือเปล่า Cho'Gath คุ้ง โอ้โห ยังอืดเลย เลือดมันแทบไม่ลดเลยครับตั้งแต่ได้ไวเฟสมาอีก ชนะไปครับ โอ้โหบอสลับบอส map อะไรก็ไม่รู้ครับถ้าใครได้ artifact ตรงนี้นะเพื่อนๆไปเล่นได้เลยเว้ยบอกเลยว่า Cho'Gath นี่บ้าจัดเลยนะเป็น build ที่ดีที่สุดแหละครับโคตรโกงทุกคน เอาไปเล่นได้เลยครับแล้วถ้าใครอยากเห็น comp ไหนอีกนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับตอนนี้ขอตัวไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ Have a chill day ครับสวัสดีครับ